สวัสดีครับ ช่อง Akaram หนึ่งห้า นะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ กล่าวถึงนะครับรางวัล Oscar นะว่าแต่ละสาขาเนี่ยอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งผมก็มีหนังในดวงใจนะที่ได้เข้าชิงแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ ก็คือไม่ได้นั่นแหละนะครับ ก็คือเรื่องของ Substance นะครับ เดมี่มัวร์นะครับ ก็ผมก็ชอบเรื่องนี้มากนะ แต่อาจจะ bias นะ เพราะว่าเรื่องอื่นยังไม่ดูไงนะครับ ไอ้เรื่องที่เขาได้ยังไม่ดู ดูแค่เรื่องนี้ก็ว่าดีก็คือชอบเลยนะครับ แต่ถึงถึงผมดูเรื่องอื่นผมก็คิดว่าผม ไม่น่าชอบแบบยังไง Substance เนี่ยก็ ก็คือแบบ ได้ใจผมไปเยอะ ได้ใจผมไปมากเลยคือยังไงก็ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ มาดูครับ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับ Best Picture นะครับ รางวัลที่แบบอันดับหนึ่งเลยนะ ก็คือ Anora ครับ อันนี้ผมก็ไม่มีข้อมูลนะ เพราะว่าปีนี้นี่ดูหนังแค่ไม่กี่เรื่องนะครับ Anora ได้ไปนะครับ รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Best Actor นะครับ เอเดรียน โบรดีจากเรื่อง Brutalist นะ เอเดรียน โบรดีนี่ก็โด่งดังมาจาก Pianist เนี่ย ก็หนังเก่านะ สงครามโลก คือเล่นเป็นชาวยิวอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นนักดนตรีนะครับ มีสงครามโลกที่สองมานะครับ นาซีมาบุกเนี้ย ก็ต้องโดนเข้าค่ายกักกันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็นักแสดงรางวัลสมทบชายยอดเยี่ยม Best Supporting Actor ก็คือ เคียแรน คัลกินนะครับ จาก A Real Pain นะครับ อันนี้ก็ไม่เคยดูเหมือนกัน นักแสดงหญิงยอดเยี่ยม อันนี้คือผมก็อยากให้เดมี่มัวร์ได้นะ Best Actress นะครับ ก็ไมกี้เมดิสันได้นะครับ จาก Anora คือ Anora เนี่ยดูแล้วได้หลายรางวัลเลยนะ คือมันเป็นหนังที่ดีเหรอ ต้องหาดูซะแล้ว ต้องต้องไปหาดูแล้วนะครับ นักแสดงนำนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม Best Supporting Actress ก็คือโซอี้ ซาดาน่านะ จาก Emilia Perez นะครับ รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม Best Director ก็คือชอนเบเกอร์จาก Anora นะ ก็คือหนังเขาได้ Best Picture เขาก็ได้เป็นผู้กำกับนะครับยอดเยี่ยมด้วยนะครับชอนเบเกอร์นะครับจาก Anora นะครับ ภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม Best Animated Feature นะครับ เรื่อง Flow นะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับแมวใช่ไหม มีเรื่องแมวอะไรเงี้ยนะ แล้วก็รางวัลการถ่ายภาพยอดเยี่ยมนะครับ Best Cinematography นะครับ The Brutalist นะครับ ก็คือหนังที่ เอเดรียน โบรดีเขาได้รางวัลไปแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจต้องไปหาดูนะครับ รางวัลนักรางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม Best Costume Design Wicked นะครับ เครื่องแต่งกายเป็นยังไงอยากรู้ไหม นะครับ รางวัลสารคดียอดเยี่ยมอันนี้ผมก็สนใจผมชอบสารคดีนะ Best Documentary Feature นะครับ No Other Land นะครับ รางวัลภาพยนตร์สั้นยอดเยี่ยม Best Live Action Short นะครับ The Only Girl in the in the Orchestra อืม ก็ไปหาดูใน Google แล้วมีเปล่านะ รางวัลตัดต่อภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Film Editing Anora นะครับเนี่ยได้หลายรางวัลเลย Anora เนี่ย รางวัลภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม Best International Feature ได้แก่เรื่อง La I'm Still Here จากบราซิลนะครับ ไม่ใช่หลานมานะครับ <laughs> I'm Still Here นี่มาแล้วรางวัลการแต่งหน้าออกแบบทรงผมยอดเยี่ยมนะครับ Best Makeup and Hairstyling The Substance มาแล้ว แต่คือผมอยากให้เขาได้ Best Picture ไงนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ Anora จะดีก็ได้เดี๋ยวไปหาดูนะครับ รางวัลเพลงบรรเลงภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Score นะครับ The Brutalist โอ้เรื่องนี้เขาเด่นเขาเด่นเรื่องเพลงเหรอน่าสนใจนะ โดย Daniel Blumberg นะครับ รางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม Best Song นะครับ เพลง El Mar นะครับจาก Emilia Perez เออเนี่ย Anora Emilia Perez The Brutalist เออสามเรื่องนี้ผมผมต้องไปตามดูให้ได้เลยนะครับ อันอื่นก็รางวัลแบบ ไม่ค่อยจะ คุ้นหูเท่าไหร่ รางวัลแบบ เทคนิคพิเศษเอฟเฟกต์อะไรอันนี้ผมก็อ๋อเนี่ยอันนี้ รางวัลเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม Best Visual Effect ก็คือ Dune นะ Part ทู นะครับ อันอื่นก็ไม่ค่อยนะ อันนี้เนี่ย Anora ก็ได้อีกแล้วรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมดั้งเดิม Best Original Screenplay นะครับ ก็คือ เป็นเรื่องของตัวบทนั่นเองนะครับ ก็ Anora ก็ได้ไปนะครับ หมดแล้ว หมดแล้วก็คือ Anora ได้ไปเยอะเลยนะ หลายรางวัลเลยนะ ผมก็ไม่ได้นับหรอกก็ช่างมันไม่สนใจหรอกครับ ก็เดี๋ยวไปหาดูแล้วกันนะ ที่บอกไปสามเรื่องอะต้องดูให้ได้เลยนะครับ ส่วน Substance นี่ก็ พลาดพลาดนะครับ อันนี้ก็เป็น Oscar ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด นะ จัดที่โรงละคร Dolby Theater นครลอสแอนเจลิส แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับผม ก็คลิปนี้ก็คงแค่นี้แล้วกันนะครับ สั้นๆนะครับ ก็ ไปหาดูกันนะครับ หนังดีๆนะครับ ของปีที่ผ่านมานะครับ ที่ได้เข้าชิง Oscar นะ ทั้ง nominate แล้วก็ทั้งได้รางวัลนะครับ Akaram ฮะสวัสดีครับผม